ไปถึง
เฮ้ย
ชื่ออะไรจ้าแนะนำตัวหน่อยจ้า
น้องน้องชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยลูก
แนะนำหน่อยจ้า
หนูชื่อจันจิ ไม่จ้อแจ๊ะ จิตจาดรับรองจุกค่ะ
อุ้ย โอ้โหย พุ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยแล้ว
น้องจันจีคนที่สอง
คนนู้นน่ะ
ชื่อจันทาน
จันทานอะไรนู้นน่ะ
จันไลจันไล
เจ้า
จังเลย
สั่งไร
อ๋อจังไงเอา
แนะนำตัวลูกไอ้คนสองแนะนำตัว
หนูคนที่สอง
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีจ้า
ชื่อชัดชัยค่ะ
ผู้หญิงพ่อชื่อชัดชัย
ชื่อชัดชาไม่ชอนชัยแต่ชอบชักค่ะ
ชักอะไร
ชักผ้าอะไรชัก
ฟันก็มีทำไมพูดไม่ชัดวะ
พูดค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ไอ้น้องเป็นรปภโลตัสด้วยป่ะเนี่ย นี่รองเท้าหรือวะ
แล้วริมโน้นริมโน้น
อ่ะริมนู้นนะจ๊ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อแจ๊ดจบ
เฮ้ยไม่สั้นนะนะยาวๆแบบคนอื่นเขาบ้างดิ
จะเก็บแรงไว้เจ้นค่ะ
เฮ้ยเต้น